สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคุณป้าพาเที่ยวมาเลเซียนะคะ จะพามาดูเห็ดขอนขาวขึ้น อันนี้ต้นมะขามแขกนะคะ ตัดลงได้สองปีแล้ว ก็จะมีเห็ดขึ้นเนาะ ไม่ต้องไปหาไกลเลยมาหาข้างบ้าน มีหอยด้วยนะ นี่อยู่ที่บูกิตเมร่านะคะ ประเทศมาเลเซียจะ ตัดออกได้สองปีแล้ว เขาก็มีรากมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตายแล้วเนาะ มันก็ขึ้น พอเรามาตัดอันนี้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ มาเก็บเห็ดเด้อ มาช่วยกันเก็บเห็ดนะคะ ที่บ้านก็ขึ้นหลายรอบแล้ว เห็ดนี้พอเวลาเราเก็บแล้ว แป๊บเดียวมันก็ขึ้นอีก ได้กินตลอดทั้งปีเลย อันนี้ก็ได้แกงอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บเห็ดได้เยอะเลย ข้างๆรอบๆก็มีนะเต็มเลย มันขึ้นไปหมดเลย โคนเข้าไปตรงไหนนี่มันก็ขึ้นมาเต็มเลย มีมดด้วยนะ มีมดด้วย มีสมดด้วย สมดของมาเลเซียเนาะ ก็เรียกเหมือนบ้านเรา บ้านเราก็เรียกมดเนาะ แต่มาเลเซียเรียกสมด แปลว่ามดนะคะ เดี๋ยวก็ช่วยคุณยายเก็บเห็ดก่อน ได้เอาไปแกงหน่อไม้ ใส่แกงหน่อไม้เลย อร่อยเลย หน่อไม้ก็มาปลูก เอามาจากประเทศไทย
Jangan dipegang gunting ni.
มดก็มีมดเต็มเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Hmm.
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Itu eh. Umur bocor.
ลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ